หูฟัง Razer Hammerhead True Wireless Pro ก็เป็นรุ่นอัปเกรดต่อยอดมาจาก Hammerhead True Wireless ที่เป็นหูฟังเกมมิ่งไร้สายตัวแรกๆที่ออกมาเลยนะครับ คราวนี้มาพร้อมกับรุ่น Pro โดยด้านเสียงก็ได้รับความร่วมมือจาก THX ผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบเสียงโรงหนังเนี่ยมาช่วยออกแบบเสียงให้กับตัวนี้ด้วย นอกจากนั้นตัวนี้ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ Active Noise Cancelling และ Gaming Mode มาให้ด้วยครับ กับราคาที่ 7,690 บาทครับ ในด้านของดีไซน์เจ้าตัวนี้เป็นหูฟัง True Wireless ทรง In-Ear แบบก้าน ต่างจากรุ่นแรกที่มาเป็น Earbud นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น ANC ต้องซีลเสียงอะไรให้หมดเลยนะครับ ซึ่งความเจ๋งเลยให้จุกหูฟังมาเยอะมากๆครับ มีให้เลือกถึง 3 แบบ ก็จะมีตัวสีดำนะครับ Smooth Comfort เป็นจุกซิลิโคนที่มีความนุ่มใส่ได้สบายหูใส่ได้นานครับ ส่วนตัวสีเทาครับเป็นจุกซิลิโคนเหมือนกันตัวนี้ออกแบบมาสำหรับออกกำลังกายจะใส่ได้แน่นและกระชับหูมากกว่า อันสุดท้ายจะให้มาไซส์เดียวนะครับก็คือ Comply Foam ก็เป็นจุกโฟมนะครับแบบพรีเมียมสามารถเก็บเสียงได้ดีที่สุดเลยนะครับ ในเรื่องของสเปคตัวนี้มีสเปคการกันน้ำที่ระดับ IPX4 กันละอองน้ำได้แบตเตอรี่ใช้งานได้ที่ตัวหูฟัง 4 ชั่วโมงนะครับและชาร์จเพิ่มที่เคสได้อีก 16 ชั่วโมง สเปคบลูทูธเวอร์ชัน5.0 มาพร้อมกับ Game Mode ช่วยให้การเล่นเกมลื่นไหลและมีอัตราการหน่วงที่น้อยมากๆครับจากที่เรา test ดูครับอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าไม่ดีเลย์โดยการเปิดใช้งาน Game Mode นะครับแตะ 3 ครั้ง โดย 2 ครั้งแรกเนี่ยแตะสั้น ครั้งสุดท้ายก็แตะยาวค้างไว้เลยครับ ในด้านของ ANC นะครับจากที่ลอง test ดูก็สามารถตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆ เรียกได้ว่าเป็นน้องๆ Sony เลยก็ว่าได้ แต่ตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าให้ใส่จุกที่กระชับและพอดีหูเราจริงๆนะครับ และนอกจาก ANC ตัวนี้ก็ยังมี Quick Extension มาให้ด้วยสำหรับเปิดรับฟังเสียงข้างนอกครับ ปิดท้ายกันที่เรื่องเสียงกันเลย การจับมือกับ THX นะครับทำให้หูฟัง True Wireless ครั้งนี้ของ Razer เนี่ยถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยม เพราะว่าคุณภาพเสียงของรุ่น Pro เนี่ยโดดเด่นขึ้นมาจากรุ่นเก่าแบบเหนือชั้น โดยเฉพาะความคมชัดในย่านความถี่ต่างๆ ซึ่งจุดเด่นเลยก็คือเรื่องของเบสที่มาแบบคุณภาพ มีความ warm ครับอุ่นฟังได้เพลินๆ เสียงกลางมีความคมชัดครับเก็บรายละเอียดได้ดี เสียงไม่บี้ เสียงสูงอาจจะไม่ได้ใสแบบคมกริบ แต่ว่าจะเน้นไปที่ความนวลและความกว้างในช่วงแอร์และ ambient ให้บรรยากาศได้ดีมากๆ เสียงโดยรวมก็คือเหมาะกับการดูหนังเล่นเกมหรือฟังเพลงก็ได้สนุกมากๆ ถ้าใครยังไม่จุใจด้านเสียงก็ยังมาพร้อมกับแอปพลิเคชันสามารถใช้งานปรับ EQ เพิ่มเติมได้อีกด้วยครับ รวมๆสรุปแล้วตัวนี้เหมาะมากๆกับคนที่อยากได้หูฟังเล่นเกมไม่ดีเลย์เสียงดีฟังก์ชันครบ แลกมาด้วยราคาที่โดดจากรุ่นก่อนพอสมควรและไม่มีไฟ RGB นะครับทำให้หลายๆคนอาจจะมองว่าไปเล่นรุ่นเก่าอาจจะคุ้มกว่า แต่ถ้าใครอยากไปสุดทางตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าลงทุนมากๆในงบที่ 7,690 บาทครับ สำหรับใครที่อยากได้เจ้าตัวนี้ครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ www.mercular.com ได้เลยครับ ทางเราแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วครับ ถ้าใครชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel เราด้วยนะครับ แล้วยังไงก็พบกันใหม่กับคลิปรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ